ในโอกาสนี้ บรรดาท่านทั้งหลาย ได้สมาทานพระกรรมฐาน แล้วก็สมาทานศีลแล้วต่อนนี้ไป ก็ได้โปรดตั้งใจ ให้เป็นสมาธิ คือการทรงอารมณ์ให้เป็นสมาธิได้แก่อานาปานุสติกรรมฐานนี่เราทิ้งกันไม่ได้ ถ้าท่านผู้ใดทิ้งอานาปานุสติกรรมฐานก็แสดงว่าท่านผู้นั้น ไม่สามารถจะทรงกำลังจิตให้ดีได้ตามสมควร เพราะว่าฌานสมาบัติต่างๆต้องขึ้นอยู่กับอานาปานุสติกรรมฐานเป็นสำคัญ และนอกจากนั้นก็ให้ปฏิบัติตามอัธยาศัย ในเบื้องต้นก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งให้ยึด พุทธานุสติกรรมฐานเป็นสำคัญ ดูตัวอย่างมัตตกุณฑลีเทพบุตร เขามีความเลื่อมใสตั้งใจนึกถึงความดีของพระพุทธเจ้าเพียงนิดเดียวเวลาสั้นๆก็เกิดเป็นเทวดาบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เทวโลกได้ มีวิมานทองคำและหลังจากนั้นได้สดับพระธรรมเทศนาอีกวาระเดียวก็เป็นพระโสดาบัน เพียงแค่ทรงอานาปานุสติกรรมฐานกับพุทธานุสติกรรมฐานก็สามารถทรงฌานสี่ได้แล้ว ฉะนั้นท่านนักปฏิบัติกรรมฐานใหม่ให้รักษาอารมณ์นี้ไว้เป็นสำคัญ ยังไม่ต้องใช้อารมณ์อื่นใดก่อนก็ได้ถ้าสิ่งทั้งสองประการนี้ท่านไม่สามารถจะทรงฌานสี่ได้ นี่ว่ากันทั้งนักที่ตั้งใจจะมาปฏิบัติ ไม่ต้องเรียนมากเรียนเท่านี้พอและเอาไปปฏิบัติในที่อยู่ของท่าน ไปปฏิบัติการปฏิบัติไม่ต้องหนีเข้าป่าอยู่กับคนอยู่กับที่อยู่ที่เดิม แล้วก็สามารถทำจิตให้ชนะอารมณ์ที่ฟุ้งซ่านได้ก็สามารถจะทรงฌานได้ ถ้าว่าทำกรรมฐานเพียงแค่นี้ไม่ได้อยู่ที่ไหนก็ไม่สมควรทั้งนั้น เพราะว่าความดีหรือความชั่วอารมณ์ดีหรือชั่วมันอยู่ที่กำลังใจของเราไม่ใช่อยู่ที่สถานที่ แล้วก็ไม่ใช่อยู่ที่ครูสอน ตามที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าอาคาตาโรตถาคตา ตถาคตเป็นแต่เพียงผู้บอก ถ้าบอกแล้วไม่ปฏิบัติตามก็เมื่อยปากเปล่าซึ่งไม่มีประโยชน์อะไร สำหรับผมเองการปฏิบัติกรรมฐานมาในการก่อนผมก็ไม่เคยเกาะครูบาอาจารย์มากเกินไป ถามอะไรพอเข้าใจแล้วก็ไปปฏิบัติตามนั้นถ้าสิ่งนั้นยังไม่มีผลผมก็ไม่ไปกลับไปถามครูบาอาจารย์อีก ผมถือเอาชีวิตของผมเป็นประกันถ้าทำไม่ได้ให้มันตายไปเสียดีกว่า นี่นักปฏิบัติกรรมฐานที่ดีตามสมัยองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านก็ปฏิบัติอย่างนั้น ตอนนี้ไปขบรรดาท่านทั้งหลายฟังเรื่องราวของท่านผู้เฒ่าต่อไป ตามบันทึกของท่านได้เขียนไว้ว่าวันที่ 22 กรกฎาคม 2506 ตอนนี้ท่านเริ่มหัวข้อไปบอกว่าพุทธพยากรณ์พิเศษ ท่านกล่าวว่าวันนี้ขณะที่ทำวัด ได้กราบทูลถึงเรื่องซึ่งกิเลสอะไรวะ อ่านไม่เคยออก จึงกล่าวกราบทูลท่านในเรื่องกิเลสเนี่ยแสดงว่าเวลาที่ท่านทำวัดเนี่ย ว่าโยโสภควาระหังสัมมาสัมพุทโธ ใจปากท่านก็ทำวัดไปด้วยความเลื่อมใสท่านก็ใช้กำลังอภิญญาพละสมาบัติของท่านติดต่อตรงองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า คือว่าเรื่องนี้ทำได้ง่ายๆไม่ยากนักเป็นการแบ่งกำลังใจของเราส่วนหนึ่งส่วนหนึ่งทำงานอยู่ที่ตรงนี้ ในส่วนหนึ่งก็ไปจุดใดจุดหนึ่งได้ตามความประสงค์ ถ้าส่วนนี้ส่วนการกระทำอย่างนี้ที่คล่องจริงๆส่วนมากมักจะเป็นพวกปรารถนาพระโพธิญาณ ได้เขียนไม่ย่อได้เกินว่าทรงปรารภกราบทูลถึงเรื่องของกิเลส แล้วก็ทรงไอ้กิเลสตัวนี้ท่านถามอะไรบ้างก็ไม่รู้เพราะเขียนไม่แค่นั้น ท่านเขียนย่อจริงๆเอ้ากิเลสก็กิเลสกับท่าน ท่านกล่าวว่าสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงโปรดว่า มีเรื่องกระทบใจอ๋อ ไอ้อย่างนี้แหมอ่านไม่เคยรู้เรื่อง ท่านบอกว่าเวลานี้มันมีเรื่องกิเลสเข้ามากระทบใจ อยู่เล็กๆน้อยๆแล้วก็มีจริงๆหมายความพระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าระหว่างนี้ต้องระวังนะ ไอ้กิเลสเล็กกิเลสน้อยมันจะเข้ามาจูงใจกระทบใจอยู่เสมอ ความจริงกิเลสใหญ่นะมันชนมาแล้วคือกิเลสผู้หญิง ผู้หญิงอยากจะมาชวนเอาไปเป็นผัว ชนะแล้วไม่เป็นแล้ว แต่ก็บอกว่าในเมื่อเราชนะเรื่องนั้นแล้วก็จงระวังเรื่องกระทบใจคือปฏิฆะ การชนะกามราคะนั่นหมายการวางความว่าจะก้าวเข้าไปสู่ความเป็นพระอนาคามี นี่เวลานี้นั่นจุดหนึ่งของพระอนาคามีที่จะเข้าถึงชนะแล้ว แต่ก็ต้องระวังอีกจุดหนึ่งนั่นถึงความเป็นพระอนาคามีคือปฏิฆะได้กับความโกรธความพยาบาท อารมณ์ที่สร้างความโกรธให้เกิดขึ้นอันนี้ต้องระวังมันจะมาเล่นงานเขาอีกถ้าว่าอย่างนั้น แล้วในที่สุดก็มีจริง ท่านบอกว่าท่านเจริญเพื่อเมื่อเวลาทำวัดมันก็เวลา 8 นาฬิกาเศษ กลับมาแล้วจากการทำวัด เวลาทำวัดก็ทำกรรมฐานไปด้วยสิ เพราะอะไรเพราะว่าท่านกำลังทำวัดอยู่นี่ท่านพบพระพุทธเจ้าได้ ก็แสดงว่าอารมณ์ใจของท่านไม่คลายจากอภิญญาผลสมาบัติ ถ้าหากว่าจะเป็นพวกเราบ้างเราจะทำยังไง เราไม่ได้อภิญญาผลสมาบัติเวลาที่เราทำวัดกราบนมัสการองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระธรรมและพระอริยสงฆ์ ด้วยความเคารพด้วยความตั้งใจจริงตั้งใจทำวัดด้วยการเคารพให้จิตรู้ว่าเวลานี้ปากเราว่าอะไร ใจก็น้อมไปตามนั้น ถึงแม้ว่าเราจะไม่รู้ภาษานั้นก็ตั้งใจว่าการทำอย่างนี้ว่าอย่างนี้เรามีความเคารพในองค์สมเด็จพระชินสีห์พระธรรมและพระอริยสงฆ์อย่างนี้ก็ใช้ได้ เพราะการปฏิบัติพระกรรมฐานมันต่างกันถ้าฝ่ายสุขาวิปัสสโก สำหรับท่านที่ได้มโนมยิทธิเวลาจะทำวัดปากว่าใจจับมโนมยิทธิเอาจิตเข้าไปจับจุดองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่เคยไปนมัสการ และเวลานั้นแล้วก็แบ่งใจเป็นสองประการส่วนหนึ่งทำวัดที่นี้ด้วยความเคารพ อีกส่วนหนึ่งถวายนมัสการองค์สมเด็จพระพิชิตมาร แล้วก็ทูลถามกิจที่เราจะพึงปฏิบัติพระองค์ทรงตรัสมาอย่างไงทำอย่างนั้นให้ได้ อย่าทำประเภทคนตากระทู้หูกระทะ ไอ้ตากระทู้เนี่ยมันมีตามากแต่มันมองไม่เห็นอะไร หูกระทะมีเหมือนกันมีไว้สำหรับแฝนฟังไม่ได้ยินเสียงอย่างนี้ใช้ไม่ได้ จงใช้กำลังใจของท่านให้เป็นประโยชน์ในการแบ่งการปฏิบัติของเราเป็นสองฝ่ายฝ่ายสุขาวิปัสสโกและเตวิโช ชละพิญโยของเราไม่มี เป็นอนุวัฒน์กล่าวว่าเมื่อองค์สมเด็จพระชินสีห์บอกว่าระวังเรื่องที่มันจะมากระทบใจ ท่านก็ตอบมีจริงๆ ขณะที่เจริญพระกรรมฐานอยู่นั่นเองเวลาประมาณ10 น.ก็มีพระผู้ทรงเกียรติท่านหนึ่ง มีความเดือดร้อนมาแจ้งบอกว่ามีคนมีโจทก์เขาฟ้องเรื่องการเงิน แล้วก็มาขอให้ช่วยจัดการเรื่องนั้นด้วยถามว่าจะทำประการใด ก็เลยท่านก็บอกว่าชี้แจงไปเราสู้ตามความเป็นจริง แต่การเงินเรื่องนี้เขาฟ้องเพราะการแกล้งเพราะมีพระอีกฝ่ายหนึ่งสนับสนุนให้ฟ้อง แต่เรื่องนี้ไม่เป็นไรถ้าว่าอย่างนั้น <coughs> แต่เขียนไว้บอกว่าไม่เป็นไรจะมีคนเขาช่วยเหลือ แต่การช่วยเหลืออาจจะเป็นการกู้ยืมกันก็ได้แต่ในที่สุดเราก็หาใช้เขาได้ เมื่อพระองค์นั้นไปแล้วท่านก็เริ่มทำกรรมฐานของท่านใหม่จนกระทั่งถึงเวลา 11 น.กินข้าวเพล ท่านบันทึกบอกว่าวันนี้ดีมาก มีเรื่องกระทบใจแล้วนะยังดีมาก เพราะว่าตอนเช้าเป็นเรื่องของการเจริญสมาธิ ขึ้นถึงอันดับสูงสุด ก็พบพระพุทธเจ้าก็สูงสุดกันเท่านั้น เมื่อคลายลงมาแล้วก็มาทูลถามองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้ว ท่านว่าอย่างนั้น วันนี้เมื่อจิตยังเข้าสู่พระนิพพานแล้ว เห็นไหม อารมณ์ของท่านไม่ยอมคลายพระนิพพานเลย ถ้าก็เราคำว่าจิตยังเข้าสู่พระนิพพานนี่มันเป็นสองแบบ สำหรับท่านที่ได้วิชาสามทำจิตให้สว่างเอาใจจับพระนิพพานพอเห็นนิพพานได้ ท่านที่ได้มโนมยิทธิเอาจิตจับพระนิพพานยกจิต หรือยกทิศอธิสมานกายขึ้นไปสู่สถานพระนิพพานเลย สำหรับท่านที่ฝึกไฟอะไรเราสุขาวิปัสสโก เอาจิตจับพระนิพพานเป็นอารมณ์ว่าเราต้องการจะไปพระนิพพาน ธรรมใดที่องค์สมเด็จพระวิชิตมารกล่าวว่าไปนิพพานได้ด้วยกรณีใดเราจะปฏิบัติตามนั้น ธรรมใดที่องค์สมเด็จพระจอมไตรกล่าวว่าสิ่งเหล่านี้เป็นโทษเราไม่ทำเด็ดขาด แล้วก็จิตจับพระนิพพานเป็นอารมณ์นิพพาวนาว่านิพพานสุขขังแค่นี้พอแล้วสบาย นี่จริยาแห่งการปฏิบัติไม่เหมือนกันแต่ก็ใช้ได้อย่างเดียวกันถึงแม้ว่าจะคนละระดับ แต่จิตพระจับพระนิพพานเหมือนกันก็ใช้ได้ ท่านกล่าวต่อไปว่าแล้วท่านอาจารย์ บอกให้เปลี่ยนจากขีณาสวานิยตา เป็นนิพพานสุขขัง เป็นอันว่าเมื่อจิตขึ้นไปจับเพื่ออารมณ์ขึ้นไปนั่งเอางี้แล้วกันท่านก็ใช้อธิสมานกาย ใช้อภิญญาของท่านขึ้นไปสู่พระนิพพานเลย นั่งปอนบนนิพพานหมดเรื่องราวกัน แต่ตอนนั้นท่านอาจารย์ก็คือท่านพระมหากัจจายนะ เพราะว่าปล่อยขีณาสวานิยตาเสีย ใช้คำภาวนาคือใช้ลมตั้งไว้ว่านิพพานเอาสุขขังคือแบบนิพพานนี้เป็นสุขจริงหนอ เอาอย่างนี้ก็ยังได้ เมื่อเปลี่ยนแล้วได้ทูลถามองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้ว พระองค์ทรงตรัสว่าระหว่างนี้ เธอน่ะไม่ใช่ปุถุชนแล้วนะ เจ้าเลยโคตรภูมาแล้วนี่ความจริงพยากรณ์ไม่บอกว่านู้นกลางพรรษาจะได้พระโสดาบัน เป็นนั้นว่าในตอนท้ายท่านก็บอกว่าการพยากรณ์เรื่องมรรคผลย่อมใครพยากรณ์ไม่ได้สุดแล้วแต่คนที่ฉลาด ในวันนี้องค์สมเด็จพระบรมโลกนาถทรงตรัสว่าเวลานี้เธอไม่ใช่ปุถุชนแล้ว อารมณ์ของเธอเลยโคตรภูไปแล้วความจริงเรื่องของพระนิพพานนี่ ถ้าเราแม้จะได้ทิพยคุยานก็ดี จะได้มโนมยิทธิก็ดี จะได้อภิญญาก็ดีจำไว้ด้วยนะ ถ้าหากว่าจิตของเราเข้าไม่ถึงโคตรภูญาณ เราจะไม่สามารถเห็นพระนิพพานได้เลย <coughs> เว้นไว้แต่พระโพธิสัตว์ ถ้าพระโพธิสัตว์ทำได้ถ้าพระโพธิสัตว์มีบารมีตั้งแต่ อุปบารมีขึ้นไปอันนี้สัมผัสนิพพานได้เป็นปกติเพราะกำลังใหญ่ สำหรับสาวกภูมินี้ถ้ามีอารมณ์ไม่ถึงโคตรภูญาณ โคตรภูญาณนี่ระหว่างโลกีกับโลกุตระ คืออยู่กลางๆจิตอยู่กลางๆไม่จะเป็นปุถุชนก็ไม่ใช่จะเป็นพระโสดาบันก็ไม่ใช่ เหมือนกับคนยืนคล่อมรำรางเล็กๆเท้าซ้ายอยู่ฝั่งนี้เท้าขวาอยู่ฝั่งโน้น ยังไม่ยกเท้าซ้ายมาหรือยังไม่ยกเท้าขวาไป อารมณ์ตอนนี้เป็นอารมณ์กลางๆท่านเรียกว่าโคตรภูญาณ ถ้าอารมณ์เข้าถึงตอนนี้จึงจะจับสัมผัสกับพระนิพพานได้ถึงแม้ว่าจะได้ทิพยคุยานมโนยิทธิหรือปัญญาก็ตาม นี่ต่อเว้นไว้แต่พระโพธิสัตว์พระโพธิสัตว์ไม่มีโอกาสได้เป็นพระอริยเจ้าจนกว่าจะได้บรรลุอภิเศกสัมมาสัมโพธิญาณด้วยตนเอง ตอนนั้นจงจำไว้ว่าถ้าท่านผู้ใด สามารถฝึกมโนมยิทธิหรือว่าทิพจักขุญาณ ถ้าได้แล้วถ้ากำลังใจของท่านอย่างเข้าสู่พระนิพพานได้คือเห็นพระนิพพานได้ถ้าเป็นพวกทิพจักขุญาณ หรือว่าพวกที่ได้มโนมยิทธิสามารถเข้าไปสู่แดนพระนิพพานได้ พึงทราบว่ากำลังใจของท่านเวลานั้นอย่างเลวตกอยู่ในเขตโคตรภูญาณหรือพระโสดาบันแล้ว จึงจะไปได้ ฟังต่อไปองค์สมเด็จพระจอมไตรทรงตรัสว่าเวลานี้เจ้าไม่ใช่ปุถุชนแล้ว เจ้าเลยโคตรภูมาแล้ว ฉะนั้นเจ้าเป็นพระโสดาบันขั้นสตตคตุง จำได้ไหมก็เรียกพระโสดาบันขั้นแรก แล้วท่านเขียนว่ายังไงอ่านไม่ค่อยได้ความเลย นั่นเจ้าได้เมื่ออ๋อ ท่านบอกว่าสำหรับพระโสดาบันขั้นสตตคตุงนั้นเจ้าได้เมื่อพรรษาก่อนระหว่าง นี้เป็นโกลังโกละโอ้โห ความจริงนี่มนนั่งสงสัยตัวเองนะหลวงตาองค์เนี่ย ไปเรียกท่านหลวงตาเขาแก่แล้วนี่เรียกได้ ความจริงมิน่าเราท่านได้สอนขั้นพระอนาคามีมาตลอดเวลาให้ตัดโน่นตัดนี่ตัดนี่ตัดนั่น แล้วบอกว่าอยากจะได้พระโสดาบันให้ทำอย่างนั้นอย่างนี้ แต่เนื้อแท้จริงๆโสดาขั้นสตตคตุงได้ตั้งแต่พรรษาก่อนกลางพรรษาก่อนโน้น แต่ได้ว่าท่านเป็นพระที่มีความสงสัยตัวอยู่เสมอ ไม่มีความรู้สึกว่าตัวเป็นคนดี คอยจับผิดคิดชั่วว่าตัวมันเลวใจมันเลวไว้เสมอ จึงไม่มั่นใจว่าตัวเองได้พระโสดาบัน ความจริงกำลังใจของท่านอาจจะมีความเข้าใจแต่ว่าการเข้าใจว่าได้แต่ถือว่ามันเล็กเกินไป คิดว่าไม่ได้ไว้ก่อนดีกว่าถ้าพระโสดาบันจริงๆต้องเป็นเอกพีชีสตตคตุงโกลังโกละสตตคตุงต้องเกิดอีก7 ชาติ โกลังโกละต้องเกิดอีก3 ชาติมันก็ยังไม่เต็มพระโสดาบัน นี่เข้ามาครึ่งๆเพราะนั้นว่าฟังต่อไปว่าสัตตคตุงนั้นเจ้าได้ตั้งแต่ระหว่างกลางพรรษาก่อนโน้น แต่ว่าเวลานี้เป็นโกลังโกละ เป็นพระโสดาบันขั้นกลาง ต่อไปนี้ไม่เกิน7 วันนับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปอ๋อขอโทษ อ๋อใช่ละ ต่อนนี้ไปไม่เกิน7 วันถ้าว่าไม่เกิน7 วันนะไม่ใช่อีก7 วัน นับตั้งแต่วันนี้ไป5 วัน จะได้เอกพีชี เห็นไหม นี่เป็นพุทธพยากรณ์ ถ้าไม่ใกล้จริงๆไหมตอนก่อนขู่เท่ากับแย่อีก10 ปีเศษมีหวังแน่ไม่เป็นไรว่าอย่างนั้น ท่านี้คนก็นึกว่ายังไม่ได้บุกใหญ่เลยอีก10 ปีนี่จะอยู่ปทำไมฟัดมาให้แหลกไปด้วยกัน ไปไปมาย่องได้พระโสดาบันท่านไม่ยอมรับรองไม่ยอมรับรองก็เชื่อตัวเองไม่ได้ นี่ถ้าจะได้ตั้งแต่วิชาสามขึ้นไปเขาต้องเอาอาศัยพระพุทธเจ้าทรงรับรอง นี่ท่านบอกว่าอีกไม่เกิน7 วัน นับตั้งแต่วันนี้ไป5 วันจะได้เอกวิชี ในพรรษานี้ถ้าหากว่าไม่ขี้เกียจเอาละสิเวลา คำนี้เล่นตลอดเวลาเลย ถ้าในพรรษานี้ถ้าไม่เกียจคร้านเมื่อกี้ผมแต่งเอาเองว่าไม่ขี้เกียจเนี่ยเพราะผมชอบว่าอย่างนั้น ไอ้คำว่าเกียจคร้านนี่มันเป็นภาษาหนังสือชาวบ้านเขาไม่ค่อยใช้กันผมก็ใช้ภาษาชาวบ้านสบายกว่า อย่างต่ำจะได้อนาคามีหรือว่าถึงที่สุดก็ได้ นี่ยังมีวงเล็บอีกนะบอกว่าถ้าในพรรษานี้ถ้าไม่เกียจคร้านอาจจะได้อรหันต์ก็ว่าทั้งหมดเรื่องหมดราว แต่ท่านไม่ยอมพูดอย่างนั้นท่านพูดอย่างพระพุทธเจ้า ดีไม่ดีไอ้เจ้าหมอนั่นขอโทษขอประทานอภัย ดีไม่ดีท่านผู้เฒ่าผู้นั้นท่านก็จะเกิดขี้เกียจขึ้นมาจะนั่งตีหุยว่าเราได้อรหันต์แน่แล้วว่าก็นอนส่งเดชเลยไม่ต้องได้กัน นั่นยังบอกว่าถ้าในพรรษานี้ถ้าหากว่าเธอไม่เกียจคร้านอย่างต่ำจะได้อนาคามี หรือว่า ถ้าขยันแล้วก็ดีๆทำไม่ถูกจะได้ถึงที่สุดคืออรหัตผล ฟังแล้วชื่นใจไหม ท่านบอกว่าฟังแล้วชื่นใจแล้วก็ต่อไป ว่าถ้าไม่เกียจคร้านก็ไม่เกิน 2,508 อ๋อ ถ้าบอกว่าถ้าขี้เกียจนะ ถ้าขี้เกียจคร้านหน่อยๆก็ไม่เกิน 2,508 จะจบกิจพระพุทธศาสนา ให้กล่าวว่าท่านทรงอารมณ์ตั้งอยู่ในขั้นนิพพานสุขัง ถึง 11 นาฬิกาพอดี จิตของท่านก็ตกจากภาวะของอารมณ์แห่งฌานเพราะมันเป็นเวลาเพลความจริงไม่ได้ตั้งเวลาไว้ ไม่ตั้งเวลาจิตมันเพลินไปพอถึง 11 นาฬิกาจิตตกดึงไม่ขึ้นลืมตาขึ้นมาดูว่าโอ๋หนอนี่เวลาเพลซะแล้ว น่าเสียดายจริงๆไอ้วันนี้ไม่อยากจะกินข้าว ไอ้ข้าวปลานี่ไม่อยากจะกินมันต่อไปอยากจะหวดมันให้เสร็จในวันนั้นซึ่งเป็นอรหันต์นี่ท่านบอกว่าอย่างนั้นมันจะตายเรื่องเล็ก ไอ้ขันธ์ห้านี่มันเป็นโทษมันเป็นทุกข์มันเป็นศัตรูใหญ่ไม่อยากจะพบหน้ามันต่อไปอีกเกลียดมันเหลือเกิน นี่ดูอารมณ์ของนักปฏิบัติพระกรรมฐานที่เขาทำกันจริงๆเนี่ยเขากันแบบนี้นะนี่ไม่ใช่ผม เรื่องของท่านผู้เฒ่า ไม่ใช่เรื่องของผม ผมฤาษีลิงดำ นี่ท่านผู้เฒ่าไม่ใช่ฤาษีลิงดำ เป็นอนุว่าบันทึกของท่านต่อไปในวันที่22ท่านจบเรื่องไว้แล้วท่านก็มาบันทึกอีกทีวันที่24กรกฎาคม2506ท่านบอกว่าวันนั้นพระอาจารย์ใหญ่ฝ่ายวิปัสสนาคือท่านพระมหากัจจายนะ โปรดให้โอวาทว่าจัด อะไรจงกำจัดอุปาทานนั้นเสีย อุปาทานนั้นได้แก่ฉันทะคือความพอใจหนึ่ง ราคะได้แก่ความกำหนัดยินดีหนึ่ง ฉันทะคือความพอใจในการเกิดเป็นมนุษย์ การเกิดเป็นเทวดาการเกิดเป็นพรหม ราคะคือมีความเห็นว่ามนุษย์โลกสวยน่าอยู่เทวโลกสวยน่าอยู่สบาย พรหมโลกสวยน่าอยู่สบายจงอย่ามีในใจของเธอ ตัดอารมณ์อย่างนี้เสียขาดไปเรามีความพอใจอย่างเดียวคือพระนิพพาน ท่านกล่าวว่าถ้าฉันทะเกิดขึ้นให้พิจารณาว่าอนิจจังมันไม่เที่ยงหนอ ทุกขังมันไม่เที่ยงหนอไอ้หนอที่ผมเติมนะ อนัตตา เมื่อฉันทะความพอใจเกิดขึ้นบอกว่าอนิจจังนี่มันไม่เที่ยงอย่าไปเกาะมันเลย ไอ้โลกมนุษย์เทวโลกพรหมโลกมันไม่อยู่กันจริงจังเป็นมนุษย์เดี๋ยวก็ตายเป็นเทวดาแล้วพรหมเดี๋ยวก็จุติ ทุกขัง มนุษย์ทุกข์มากเทวโลกกับพรหมโลกก็ยังไม่หมดทุกข์เพราะยังไม่เสร็จกิจ มีกิจที่จะต้องทำต่อไปอนัตตาการทั้งหลายทั้งสามภพนี้มันสลายตัวเสมอไม่มีการทรงตัว นี่ฟังแล้วก็จำจำแล้วก็คิดปฏิบัติได้ก็ปฏิบัติปฏิบัติไม่ได้ก็เอาตามใจของท่านถนัดแบบไหนทำแบบนั้น นี่เอาเรื่องของท่านผู้เฒ่ามาเล่าให้ฟัง ท่านบอกว่าถ้าราคะเกิดขึ้นให้พิจารณาอย่างนี้ ให้พิจารณาเป็นปฏิกูลสัญญาคือไปเอาศพใช้หมด ก็รวมความว่าอัตราคะความรักสวยรักงามในภพใดๆคนใดๆเทวดาหรือพรหมใดก็ตาม ให้เห็นว่าท่านผู้นั้นก็คือผีเน่านั่นเอง โอ้ เป็นนั้นว่ามองดูเวลาของนาฬิกา เห็นเหลือเวลา2 นาทีครึ่ง จะอ่านบันทึกต่อไปก็อ่านไม่ไหวแล้วก็เป็นนั้นว่ายุติเรื่องราวของท่านไว้แต่เพียงนี้ นี่ผมก็อยากจะย้อนสักนิดเวลามันพอมีจะพูด ว่าจงจำไว้ว่า ถ้าปรารถนานิพพาน จงพยายามตัดฉันทะกับราคะ <coughs> ให้ฉันทะกับราคะที่เรียกกันว่าอุปาทานนี่มันเป็นอะไรท่านเข้าใจไหม แต่ความจริงผมเคยบอกไปเสมอนะ เคยเจอในขันธวรรค ท่านพูดถึงอารมณ์ของอวิชชา อวิชชานี่เราแปลกันว่าไม่รู้ไม่รู้กันตะบัน ครูบาอาจารย์สอนงั้น แต่ว่าสมเด็จพระพุทธาจารย์โตท่านบอกว่าคำว่าอวิชชานี่ต้องแปลว่ารู้ไม่ครบ ว่าคนในสัตว์ที่เกิดมาไม่รู้ไม่มี นี่ในขันธวรรคท่านบอกว่าการตัดอวิชชาก็คือการตัดฉันทะกับราคะนั่นเอง คำว่าอวิชชาได้แยกศัพท์ออกมาได้เป็นจริยาคือแปลอาการของอวิชชาก็คือฉันทะความพอใจ ราคะความกำหนัดยินดี ถ้าอารมณ์ทั้งสองรายการนี้ยังมีในจิตก็ชื่อว่าบุคคลนั้นยังมีอวิชชาอยู่ในใจไปนิพพานไม่ได้ ฉันทะพอใจอะไรพอใจความร่ำรวย พอใจในความสดสวยงดงามพอใจในความโกรธพอใจในความพยาบาทพอใจในชาติในภพ ชาติภพคือชาติมนุษย์ชาติเทวดาชาติพรหม ราคะมีความกำหนัดยินดีชื่นอกชื่นใจเหลือเกินนั้นมีความร่ำรวยมีของสวย แม้โกรธใครเขาได้ได้ติดชาติติดภพเกิดเป็นคนได้เกิดเป็นเทวดาได้เกิดเป็นพรหมได้ดีอกดีใจชื่นใจรักมาก นี่อาการอย่างนี้เป็นอาการของอวิชชาความโง่ที่ดึงตัวให้ติดอยู่เรียกว่าอุปาทาน ถ้าตัดเหตุทั้งสองประการนี้ได้แล้วก็ไม่ต้องไปตัดอะไรถ้ามุ่งใจตัดฉันทะกับราคะสองตัวพอแล้วอารมณ์ของท่านก็ถึงพระนิพพาน เพราะทำลายอวิชชาได้อย่างอื่นมันก็ไม่เหลือ กิเลสทั้งหมดที่มันจะเกิดได้เพราะอาศัยอวิชชาเป็นนายเอาละบรรดาท่านทั้งหลาย เวลาการสมควรแล้วสำหรับเรื่องราวของพระท่านผู้เฒ่าที่เล่ามาในวันนี้ก็ขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงมีแด่ผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี